เปียกกล้องเลย
เฉยๆโยมอุ้ยปลามันมีตัวเล็กๆด้วย
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ตะเพียน ไอ้โง่ไอ้โง่อยู่ไหน
ไอ้ไอ้โง่ดังเออ โอ้แย่งกันใหญ่แล้วครับ
ไอ้โง่อยู่ไหน มาไอ้โง่เลยเนี่ย
ทุกคนเลย
โอเคครับวันนี้เราอยู่ที่ ร้าน ป้าสร้อยนะฮะไม่ใช่ร้าน
ขายที่ไหนอะขนมปัง
พี่โยเอาขนมปังขนมปังห่อเลย
อ่ามีการสาธิตนะในการการให้อาหารปลา
ทำแบบไหนอะ
เอาขนมปังมาดิขนมปังมา
โอโป้
ห่อ จะเอาสองสองอันก่อนนะห่อเดี๋ยวเพิ่งเอามานี่ไปถือกล้องให้ผมหน่อยถ่ายให้ผมหน่อย นี่ครับวิธีการนะครับเราจะล่อปลาให้มันมานะ
เอาแล้วแล้วแล้วติดกล้องอันนี้ผมอ่ะ
เดี๋ยวดิผม
ติดเลนส์กล้องผม
เดี๋ยวจ่อดิ
อ๋อได้จอดใช่ไหม
วุ่นวายเดี๋ยวเขามานั่งแล้วจะวุ่นวาย
วิธีการครับไข่
ต้องใช้ยางใช้ยาง
อันนี้มันอะไรมันเห็นมันกระพริบ
หนังยางมัดไหมคะ
มีหนังยางไหม
หนังยาง
ยางให้
นี่
ไม่มืดอ่ะ
ต้มต้มยำ
อ่า MrHotsia ภาพ
เฮ้ยแล้วมันกินหนังยางไม่เป็นไรเหรอ มีหนังยางธรรมชาติไหมที่กินได้
หนังยางธรรมชาติที่กินได้
คิดคิดสมองคิด
หนังยาง
แรกเราก็ต้องกินไข่ปลา
ไอ้ต้องไปขอ
คิดคิด
ต้องไปขอต้องไปขอต้องไปขอที่ร้าน
นั่นแหละหนังยางอ่ะได้ไม่เป็นไร
ต้องไปขอที่ร้าน
หนังยางไม่มี ปกติเคยมีหนังยางติดกระเป๋าไว้
หนังยางไม่ไม่เจาะแล้วเข้าไปเลยอ่ะ
ไม่ได้มันเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอเดี๋ยวหนูไป
อ๋อนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แกะนี่ออกตรงไหน
แกะแล้วมันก็
มันแกะหน้าแกะหน้าแกะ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 
การใช้ไม่สนใจครับ
ไม่สนใจครับผมกินอย่างเดียวก่อน
หนีบ
มันก็มันก็ไม่กันน้ำสิทีนี้
เดี๋ยวแต่ แต่เขาต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหม
เรามาดูเขาเรียกอะไรดีกว่า นี่ขนมปังครับ ตอนนี้กำลังจะให้
จุ่มไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้ พอดึงมาครับ ขนมปังอยู่โอโฟหาย
ยางมายางยางมายาง
อ๋อคิดออกแล้ว
ชอบเลยอย่างนั้นแหละนั่นแหละคนลอย
นี่เหรอ
ลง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 
ลงลง ห้ามโดนก่อนนะ
ไม่ใช่กว่าจะตรงใต้น้ำพอดีมันหลุด
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวรอครับรอคอยครับช็อตที่รอคอยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
นี่เรา
โอ้โหมันกินก่อนแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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  เอ้า
ค่อยๆลง เดี๋ยวมันก็เอากล้องไปวิ่งหายไปเลย
จุ่มลึกๆจุ่มลึก
เดี๋ยวรอมาก่อนรอมาก่อน
ไม่มาเลย
แล้วจุ่มไปเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งโยนมัน
ได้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 ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมากินหนังยางไปนะเกียรติโอ้โหโอ้โหโอ้โห แค่นี้เลย
ใกล้เลยใกล้เลย
กล้องกล้องกล้อง
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แพป้าสร้อยครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมาชิมต้มยำปลาช่อนกันก่อนนะครับ นี่คือต้มยำปลาช่อนของสูตรของแพป้าสร้อยเขา ผมคืนน้ำลาย จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมจินตนาการไว้จะหั่นท่อนใหญ่ๆประมาณสองเซนครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆ น้ำจะไม่ใสเท่านี้นะครับ เป็นน้ำใสเลย คือน้ำใสกว่านี้ก็คือใส่เฉพาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดบีบมะนาวลงไป แล้วก็มีพวกไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นน้ำพริกกะปิใส่ แต่ที่สูตรที่นี่ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เขาจะทำแบบสูตรมาตรฐานนะครับ ลองชิมดูครับว่า
ดีครับผมปอเสีย
เวลาที่เราเขาทำอย่างนี้เราจะอร่อยหรือเปล่าครับ
การทาน
ช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่นี่ชิมครับ
แยกแสงนิดนึง
ต้มยำปลาสร้อย
เสียงเสียง
เอ๊ะต้มยำนะต้มยำไหม
ต้มยำฮะต้มยำหม้อไฟปลา
แต่ก็อร่อยอย่างนะมัน
ปลาช่อน
ลองดิ สุดยอดครับอร่อยครับ
ก็ผมลม พอดีผมอยากไปเข้าใกล้ๆคุณฮอตเสียนะครับ
อ้วนไม่เห็นกินอ่ะ
กินพ่อกินแป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่
อร่อยครับ
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมาก
โอเคป่ะ
ยังมาอร่อย ไม่คาวอร่อย
ต้มยำปลา
โดยส่วนตัวนะผมชอบหั่นชิ้นใหญ่ๆมาแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมสั่งอันนี้เพิ่มข้าวผัด
จานเดียว
แต่เออจานใหญ่ พอ
จานเดียวนะคะ
สองจานก็ได้มั้งนะ
ได้ค่ะข้าวโถได้ป่ะคะ
ข้าวโถเอาเขามาหนึ่งจานหนึ่งก่อนไม่พอสั่งเพิ่มทำเร็วจิบแล้วไหม แล้วก็นี่ นี่ครับนี่ทอดมันปลากายนะแล้วนี่คือเมี่ยง
ปลาช่อนลุยสวนเมี่ยงหมูหยองก็มีนะคะอร่อย
ไม่ไม่เอา
สวน
พอก่อน
โอ้โห
แล้วก็นี่ครับ
รีบกินเลยนะครับ เพราะว่าต้องกินร้อนๆ
ไม่ลมลมมันเย็นต้องต้องรีบกินนะครับให้ดูเฉยครับ
โยกไปกินข้าวแล้วลูก
อ๋อก็หั่นเป็นชิ้นแล้วว่ะ
ทำเป็นชิ้นไว้เลยสบายเลย
สบายเลยนี่อ๋อเป็นชิ้นอย่างนี้เลยครับ
ปลาช่อนลุยสวน
ผมไงเอาใหม่เอาใหม่แล้วแม่ไปซื้อขนมปังที่ไหนแล้วลูกต้องขับรถไปซื้อเลยล่ะ
นี่ไม่ได้กดถ่ายเนี่ย
ต้องขับรถไปเซเว่นแล้วล่ะลูก
อ้าวโห
คือน้ำน้ำที่ น้ำที่ทำเนี่ยเขาเป็นน้ำแบบเปรี้ยวๆใส่มะขามใส่อะไรลงไปครับ เคยกินพวก ยำสูตรใส่มะขามเปียกฮะคือยำเนี่ยมีสองแบบ หลายแบบกันแล้วคือผมคือยำแบบใส่มะขามเปียกก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็น เขาเรียกว่ามะนาวก็ได้ นี่คือยำสูตรมะขามเปียกครับ อร่อย ยำหอยแครงก็จะใส่อย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ก็ ฮอตเซียนะครับ ก็ได้มาสาธิตการทานอาหาร
อร่อย
กินเลยลูกกินเลย
อร่อยครับถูกใจครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
นี่คือปลาที่พอเซียทานทานอยู่ปลาอะไรครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนเนี่ย
ช่อนลุยสวน
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระเจ้าลุยสวนเลย
ปลาช่อนลุยสวนใช่ไหมฮะ
คือมันก็คือน้ำยำน้ำยำของปลาช่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกมีหอมแดงอะไรไปอร่อย
รสชาติเป็นไงครับตอนนี้
เปรี้ยวหวานมันเค็มครบ อร่อยจริง กินเนี่ยพอกินกับใบอย่างนี้คือใบโหระพานะครับ
แล้วลองอาจารย์ ลอง
ต่อไปนะครับนี่คือ ทอดมันปลากายครับ ทอดมันปลากายมีปลาแรดด้วยเหรอ
มี
คือเขาก็ดูปลากันอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าลมแรงครับพอลมแรงเนี่ยอาหารจะเย็นเร็ว
ขนมปังหมด
แล้วกินอาหารอย่างนี้ครับถ้าเย็นแล้วไม่อร่อยนะครับ แล้วนี่ครับ นี่ครับ น้ำจิ้มของ ทอดมันปลากรายนะครับเป็นแบบนี้ครับปลาปลากรายที่ใครนึกภาพไม่ออกนะครับ มันก็คือคล้ายๆปลาปลาฉลาด ที่มันมีจุดอยู่ข้างๆตัวมันนะ ชิมดูครับ ทอดมันก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่อมความร้อนนะครับ ก็มันจะต้องแบบถ้าเกิดกินไม่ดีก็ร้อนร้อนลิ้นต้องต้องคายได้นะครับลองชิมดูครับรสชาติ
มีขนมปังอีกไหมคะน้องมีขนมปังไหม
MrHotsia ฮะแต่ว่าพอดี แสงมันย้อน มันก็เลยจะได้ยินเสียงที่เขาตลอด
อร่อยมากครับ ยอด มาเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ปลากายเอ้ยปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับปลาฉลาดแบบผอมๆครับ ก็นี่ครับทอดกระเทียมแล้วมันพิเศษนะครับถ้าเกิดปลาตัวเล็กอย่างนี้นะกินได้ คือปลาเนื้ออ่อนเนี่ยถ้าเกิดตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยจะกินจะเฉพาะหัวกับหางตัวเนี่ยก้างมันจะแข็งกินไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ครับ จะกินได้ทั้งหัวทั้งหางแล้วก็ตัวด้วยครับเวลากินก็คือเสียบหัวก็เป็นปลาก่อน
จานหนูไปนะลูก
ว่าครับ ตัวเมื่อกี้นี่ทอดทอดกรอบไปหน่อย เพราะว่า มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เห็นไหม ตัวที่ ถ้าเกิดเรากินแล้วตัวตัวมันกรอบไปเนี่ยเราให้หยิบตัวใหญ่กว่าเดิมเนื้อมันจะหนาไงกระดูกมันก็จะกรอบน้อยกว่าชิมครับ
น้ำแข็ง
อืม
น้ำแข็งอยู่
อร่อย
ข้างพ่อปะ
น้ำแข็งไม่มี
สบายครับ
สั่งให้อยู่
แล้วนี่ก็เป็น
จริงๆแล้วต้องจิ้มกับอะไรนะจิ้มกับ
ข้าวผัด นี่คือฮันเน่ออนทัวร์ครับ
เพราะว่า
คือเรนวาต้า
พอเอาปลาใส่มือ
ชนิดของเขาเน้นการดักปลา
มันจะที่มือปวดคนเรียกปลาขี้เหี้ย
เขาเชี่ยวชาญเรื่องปลาเป็นพิเศษ
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ดักไอ้โง่ดักอะไรนี่คือเขา
ปลาแค่ยิงก็ตัวใหญ่แต่ว่าโดยที่ไอ้นั่นก็คือแบบที่เขาจับคือมันตัวเล็กเวลาตัวเล็กแล้วกลำเนี่ยอากำเนี่ยมันจะทิ่มมือปวดไงปลาขี้เหี้ย ผมก็เพิ่งจะรู้นี่ที่ภาษาลาวแต่พอดีลงคลิปปั๊บก็จะมีคนตอบมาเยอะว่าไอ้ปลาขี้เหี้ยนี่คือปลาแค่แต่ว่าเป็นลูกปลา
นี่ครับฮันเน่ออนทัวร์นะครับ
รู้ตอนนั้นเหมือนกัน ครับ
เรากำลังคุยเรื่องปลากดคังนะครับ
แล้วบ้านเราอ่ะเรามีไหม
ผมจะชิมครับนี่ครับปลากดคังปลากดปัดฉาครับ
ปลาคังเนี่ย
ปลาเขา
ปลาเขาเหรอ
ไหน
เมื่อกี้ที่พูดนี่คือปลาปลาเหี้ยปลาเหี้ยบ้านเรา
ปลาแค่ปลาแค่
แค่เอาปลาแค่เออปลาปลาแค่เออ
ที่ผมไปเจอน้ำอูไงปลาแค่นั่นน่ะ
นั่นแหละ
ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แล้วบ้านเรามีไหม
มันอยู่มีบ้านเราถ้าคำว่าเราหมายถึงเชียงของด้วยเป็นของมี
เอาแล้วแล้วเขาเรียกปลาอะไรครับ ถ้ามันประเทศไทยเขาเรียกอะไร
ปลาแค่
เหมือนกัน
ไม่ใช่มีคือจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ
เป็นปลาน้ำจืด
มันมีเยอะเกินอะปลาคังกดคังกดอะไรพวกนี้เยอะแยะผมไม่รู้อืมอร่อย
อร่อย มาตักอีกพี่ตักอีก
แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผม
มันเหมือนไม่สุกมาก จริงๆมันต้องให้ไฟแรงกว่านี้
อืม มันก็อร่อยนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบบางครั้งคนแบบเราดื่มสุราอะไรหรือว่า
มันเย็น
คอเหล้าอะไรเงี้ย มันอาจจะชอบกินเผ็ดๆมากกว่านี้หน่อย
อืม
แต่อันนี้รู้สึกว่าเขาจะปรุงให้มันมีหวานๆหน่อยบางครั้งมามาเขากลัวเด็กกินได้อะไรเงี้ย
เด็กอะไรมาด้วยนั่น
อร่อยแต่ถืออร่อย
ใส่น้ำแข็งหน่อย
ขอบคุณมากครับ
มันย้อนแสง
อร่อยครับ อร่อยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวผมก็จะกินต่อไปนะครับ
นะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ว่า อย่างที่พ่อเสีย พูดเลยครับ
แต่ผมเวลาผมกินข้าวเนี่ยคืออันดับหนึ่งคือคือผมต้องสั่งก่อนนี่แหละนะ
ใช่
ปรากฏ
ผมแนะนำนะ
ผมเป็นคนที่ชอบกินผัดฉามาก
กินในนี่แล้วใส่น้ำปลาจะอร่อยกำลังดีเลย
จริงผัดฉานี่เป็นอะไรที่แบบ
ใส่ปลาพริกด้วยอร่อย
ใช่มันต้องกินพริกมัน
ต้องกินพริกตาม
มันถึงรสถึงชาติที่สุด
ท่านใช้ตอนนี้
ถ้าผมกินข้าวนะ ถ้าแบบร้านตามสั่งทั่วไปเขามีผมก็จะพยายาม อันนี้อันดับหนึ่ง
ใช่
อันดับที่สองคือผัดปลาดุกพริกแกงที่เป็นปลาดุกที่มันทอดแล้ว
บิโจทราเวล
อันดับสองก็จะออกเปรี้ยวๆหวาน
แสดงว่าเขาต้องวิจารณ์ให้ให้คุณทันชัยวิจารณ์แล้วว่า ผัดชาจานนี้เป็นไง
สุดท้ายนะครับ ที่ผมจะลองชิมนะครับ คือข้าวผัดกุ้งนะครับ ข้าวผัดกุ้งร้านป้าสร้อยเนี่ยแพป้าสร้อยเนี่ยเขาเสิร์ฟพร้อมกับ น้ำปลาครับ แล้วก็มีแตงกวา
พี่ แต่แต่จานผมไม่มีกุ้งเลยนะ
มันอยู่นี่
นี่ของผม
อยู่นี่จริงนี่เฮียเอาไปกินป่ะเนี่ย
เนี่ย
กินกินผมตักมาไม่รู้ผมไม่ตั้งใจนะกุ้งตังอ่ะ
คือตั้งใจตักกุ้งออกมาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาไปมันผมมามา ผมมาจากอันนู้นอันสองอันนี่ครับชิมดูครับ
เนี่ยเขาเรียกน้ำใจเพื่อน
เพราะว่ามันมีสามตัวไม่เรียกน้ำใจหรอกมันผมเป็นมารยาทเฉยๆจะเป็นเพราะผมไม่แบ่งมันจะมันจะ โดนด่า
ของผมสองตัวนะครับ
ก็นี่ครับก็ อร่อยครับ ผมแนะนำครับว่าบางครั้งนี่เรากินพวก อาหารทะเลนะครับ อย่างหนึ่งหรือว่าอาหารรสจัดๆอย่างหนึ่ง ครั้นกินจากข้าวสวยธรรมดาเนี่ยบางครั้งมันก็ธรรมดาไป เรากินอย่างนี้ครับจะมีรสชาติมากขึ้นนะครับ
เค็มอ่ะ
กินกับน้ำปลาพริก ไม่เห็นเค็มเลย
ผมใส่น้ำปลาเยอะเลย
อืมคุณช้อนนี่ช้อนเฉพาะพริก กินน้ำปลาที่พริกติดพริกอย่างเดียว เอาใหม่เอาใหม่เอาตักมาครับ
เค็ม
อร่อยเชื่อผม
พี่กินหอมเลยเนี่ยกินหอม
ไม่แมนนี้ผมไม่กิน
ไม่กินอ่ะ
อืมผมนั่งรถไปเดี๋ยวเน่เน่เหม็น
โอ้พี่เหมือนกันแล้วไม่เหม็นแล้วกินเดียวกัน
นี่ครับ กินสบายๆครับ
แค่ไม่ได้กินราคาแค่นั้น
เจอแต่นะพออยู่กับเรานะ ไม่เลยไม่ค่อยถ่ายคลิปเลย
ใคร
เนี่ย
เฮ้ยเราถ่ายอยู่นี่ไง
ผมก็ถ่ายนะ
ไม่ค่อยถ่ายเลย
ติดแล้ว
กลัวเราจะติดกล้อง
ผมได้เดี๋ยวเขาไปอัพ
ดูหน้าคนพูดนิดนึง
ให้ติดเยอะ
แค่ช็อตเด็ด จับประเด็นจับประเด็นเก่งท่านท่าน
อร่อยครับ
คือถ่ายน้อยแต่ประเด็นดีอ่ะเพราะเราเราแบบสุ่มประเด็น
บางครั้งเนี่ย ช้อนเดียวนี่เรากินลำบาก
อะไรกันถ่ายที่สวิตโจ้ไปถ่าย
ต้อนครับ คือต้อนต้อนก่อนต้อนก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ช้อนเข้าไปครับ
ซ่อนกุ้งหรือซ่อนอะไรพี่
ช้อนข้าวเข้าไปครับ ก่อนกินนี่เราคุยก่อนครับเงยหน้าขึ้นมานิดนึง นี่ครับ นี่ผมกำลังอะไรว่าไปนะ คือบางครั้งเนี่ยมันมีพริกมีอะไรติดก็อร่อยครับ
อร่อยนะอร่อย
แนะนำครับข้าวผัดอร่อยจริงๆครับ
พี่ก็อยู่นะ
อันนี้มันกินดิมันไม่เย็นไม่ร้อนแล้วบอกว่า
ไป คลิปที่เป็นปลาแล้วก็ไปเอาโน่นมา ไม่ได้ดู
นี่ผมว่าถ้าพี่เอาไอ้โง่ลงตรงนี้นะ เอาไม่ขึ้นอ่ะ
จม
เอาตัวดาวพอแล้ว
โอ้ยเราก็ไปขึ้นจากนู้นเลยนู้นลาก
ลากไป
นู่นแทนรับลากแล้วก็ขึ้นรถ
คือคือเอามาแบบใส่เป้มา
คุณนิโจ
แล้วก็ลากไป
ฮันเน่ออนทัวร์ครับ
ครับ
พี่ไข่ไฟฟ้าไทยครับ
ชันชัยดอทเน็ต
ทันใช้ดอทเน็ตนะครับ
ครับผม
อีกคนไม่ต้องถ่ายดีกว่า หน่อยก็ได้ครับ ปรับเสีย
ครับ
พี่เล็กที่มารีสอร์ท
เครื่องดื่มของ
แล้วก็
อันนี้มารีสอร์ท
ขอใช้คลิปนี้นะครับ แนะนำอย่างเป็นทางการ
จันทิมารีสอร์ทนี่อันดับหนึ่งของ
ฟังก่อนฟังก่อน
ครับ
ลืมเลยเห็นไหม สิงหานี้ผมจะไป อาศัยร่มใบของเขาไปอยู่ที่จันทมารีสอร์ทไป ว่าจะไป ไปตกปลาทรายริมทะเลนะครับ พักสักสองคืนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางลุยต่อลุยใต้ต่อไปนะครับ ก็ search จันทิมารีสอร์ทหาด หาดอะไร
บางเบิดครับ
บานเบิดนะครับ จังหวัดเอ่อชลบุรีนะครับ
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ๋อประจวบคีรีขันธ์นะครับ
อำเภอบางสะพานน้อย
บางบางสะพานน้อยนะครับ
มันจะมีหลักกิโลใหญ่
เดี๋ยวคนไปหลงทิศพอดี
เห็นไหมมุกผมไงก็โดน
เบอร์วเว็บจันทิมารีสอร์ท
จันทิมารีสอร์ท .com นะครับ
บอกเบอร์โทรได้ไหมบอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
เอาไหนๆก็
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
ครับโอเคครับ ก็ลองลองเข้าไปดูก่อน แล้วก็ประมาณสิงหาผมจะไปเที่ยวที่จันทิมารีสอร์ทถ้าเกิดว่ามีโอกาสคงได้พบกันนะครับ ขอบคุณครับ ก็ขอจบคลิปแนะนำ ครัวป้าสร้อยนะครับ เป็น เอ่ออยู่ที่เมืองอยู่ที่ศรีประจันเอ่ออำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาที่นี่ก็ต้องกินปลาเมื่อคืนผมนอนที่สุพรรณวันนี้จะไปกาญจนบุรีก็เลยมาจัดชุดใหญ่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำงานนะครับ ผมกับฮันนี่ออนทัวร์ก็จะไปที่กาญจนบุรีไปตามหาผัดกะเพราในฝันของผม
ด้วยครับผมด้วยครับ
พี่พี่
ต่อเฮียไปด้วยเฮียไปด้วย
ขอก่อนขอนิดนึงได้ป่ะ
ได้ครับ
อย่าลืม subscribe ผมนะครับอันแน่ทัวร์นะครับ ติดตามผมเยอะนะครับ
ใส่มงกุฎได้ไหม
คือคือบอกนี้ผมคือบอกนิดนึงคือ คือหลายคนเนี่ยถามผมมา subscribe คือการสมัครเป็นสมาชิกเพื่อติดตามของ channel นั้นๆ เป็นการสมัครฟรีนะครับ อย่างอย่างท่านที่เห็นที่ข้างล่างเนี่ยท่านก็กด subscribe เนี่ยก็คือฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่มันก็จะดีกับตัวท่านเอง เวลาที่ผมไปเที่ยวไหนก็จะมีแบบขึ้นมาบอกว่าเอ้ย MrHotsia ไปชิมที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ของฮันนี่เหมือนกันเข้าไปที่ฮันนี่ออนทัวร์แล้วก็ไป subscribe ก็เหมือนกันเวลาเข้าไปไหนก็จะจะเห็นเหมือนกันของพี่โจอะไรก็เหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็อีกอีกรอบนะครับบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ สุพรรณบุรีครับ ปลาตัวใหญ่มาก โอเคนะ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ